สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดกลางดง ตำบลหนองหมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่าตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่านเขามีอะไรขายบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อแห้งนะครับ อันนี้หนังยังครับเนี่ยหนังยังนอนเนี่ย
หนังกล้วยค่ะ
ตัวนี้หนังควายบ่
ตัวนั้นหนังงัว
ตัวนี้งัวบ่ตัวพี่บ่ควาย ตัวนี้หนัง อันนี้หนังควาย อันนี้หนังวัว เขาไปเฮ็ดจังไดกินครับนี่หนังงัวแบบนี้
เอาไปลวกจู้แก้วแกงขี้เหล็กก็ได้
อ๋อตัวนี้บ่ที่เขาใส่แกงขี้เหล็กกันเนี่ยอ๋อครับครับ อ่ะมาดูทางนี้ อันนี้ อันแดงๆนี่เขาเอิ้นบักหยังกว่าครับเนี่ย
ต้นมะแงวค่ะ
เอามันสีแดงมันบักไฟบ่ อ๋อตัวนี้คือบักแง้วบ่อ๋อครับครับสีแดงคือบักแง้ว
คอแลนค่ะ
อันนี้มดแดงมดแดงนี่ขายจังไดครับเนี่ย
มดแดงถุงละ100 บาท
ถุงละ100 บาทครับเพิ่นว่าบักเงาะก็มีคือกันครับคุณผู้ชมมี อันนี้บักไฟบ่ครับนี่ เออนี่บักไฟเป็นแนวนี้คุณผู้ชมบางหันบักแง้ว อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเรื่อยๆครับว่าเพิ่นขายอย่างในตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ของขายหลายครับ
บ่10 บาทครับเรียงแล้วครับ ทุกกำเลยนะครับสองกำเศร้า
โอ้มีของปลาของกินเป็นตาแสบครับคุณผู้ชมครับ ตลาดกลางดง หนองหมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ
บอกกุ้มละร้อยบอกให้
สุดยอดเลยคุณผู้ชม โอ้นี่มันหางอิหยังเนาะครับนี่ครับนี่
หางวัวจ้า
ตัวนี้หางงัวบ่
แม่นค่ะ
อันเขาจะเอาขนออกเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย
สิแม่นตัว
อันขายจังใดเนี่ย
โล180จ้า
อ๋อขายเป็นโลบ่
แม่นค่ะ
หางหนึ่งนี่มันประมาณจักโล
โลกว่าตัวค่ะ
โอ้นี่บ่ตามราคานี่บ่อ๋อหางหนึ่งนี่250 บาทบ่
หางไง
โอ้มันเป็น
300 400ก็มี
บ่มันเป็นหางงัวตัวนี้หางงัวบักใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้หางวัวครับใหญ่มากน่ากินมากตัวนี้อิหยังมันครับทั้งนี่
หูมันจ้า
หูงัวบ่ทั้งนี่
แม่นหูงัวหาง
ตัวนี้ก็ตีนงัว
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดจังไดกินครับพวกตีนมันจังซี่
แล้วแต่จ้าแล้วแต่มา
ต้มยำเลยบ่ คุณผู้ชมก็เป็นตาแสบครับ ไข่เข้มเพิ่นก็มีครับคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหน้าครับ อ่ะทั้งนี้อิหยังนอทั้งผุนปลาอิหยังแหน่ทั้งผุนคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมสิพายางกลับไปเบิ่งทั้งปีละ โอ้ปลาเนื้ออ่อนตัวนี้ เขาเอิ้นปลาเสื่อมหรือปลาเนื้ออ่อนครับเนี่ย หมอจักบาทครับเนี่ยถุงละจักบาท ถุงละ100 บาทปลาเสื่อมมันมาปลาเนื้ออ่อนโอ้ยแมงชีนู่นก็มีคุณผู้ชม โอ้นี่อิหยังนอนนี่ตัวนี้ ลูกออดลูกออดหรือว่าหวกเนาะ ลูกออดโอ้ยปลารดคือเป็นตาแซ่บเลยครับนี่ถุงละเท่าไหร่นี่ปลารดเนี่ย ปลารดกับถุงละ100มันว่าโอ้ฮะ
เก่งที่ทุกเลย
ฮะเออ
ไอ้ปลดละ130
ผมก็ว่าอยู่คัน100ก็สิถือปวดมันได้หลายเนาะ โอ้คุณผู้ชมเบิ่งปลาเพิ่นนี่บักนี่เลยครับบักใหญ่ๆนี่เลยครับนี่เท่าไหร่นี่
200
โอ้ยใหญ่แห้งครับคุณผู้ชมปลาหลดเดี๋ยวผมยางเบิ่งก่อนสิยางมาเลาะเด้อเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน อ่ะมาคุณผู้ชมมาเบิ่งทั้งผีครับ อือหือ โอ้เป็นอาหารปลาของปลาหลายครับคุณผู้ชมแถวนี่ ตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่าน ตัวนี้แมงดาบ่ครับเนี่ย
ครับผม
ตัวผู้บ่เนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวที่ว่าหอมๆนี่บ่ครับเนี่ย
แม่นครับผม
ขายเท่าใดครับเนี่ยแบบจังซี่
3 ตัว 50
3 ตัว 50 บาทตัวผู้ที่ว่ามันหอมๆเอาไปตำแจ่วตำป่นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เห็ดเผาะครับคุณผู้ชมครับ เห็ดเผาะสดๆมาจากสวนแถวนี้เลยเหรอมั้งเนี่ยจักบาทครับเห็ดเผาะเนี่ย
โล 300
1 กิโลกรัม300 บาทโอ้แมงจีนูนก็มีครับคุณผู้ชมครับ แมงจีนูนนี่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ 100ครับ
ถุงละ100 บาทเพิ่นว่า เห็ดเผาะนี่300นะครับคุณผู้ชมครับตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวผมพายางมาเบิ่งทั้งผีคุณผู้ชม หอยคือหลายเถอะเนาะทั้งนี้เนาะขายจังไดครับบอกหอยนี่
โลละ120ค่ะ
โลละ120หรือว่า120เพิ่นว่า มาเบิ่งทั้งผีต่อคุณผู้ชมบักยางก็มีครับ โอ้เขียดก็มีครับคุณผู้ชมครับมันเขียดหยังเนาะครับเนี่ย
เขียนจะหน้าค่ะ
เขียดจะหน้านี้มันออกแล้วบ่ครับเขียดจะหน้าเนี่ย
จ้า
เขียดจะหน้าก็มีครับคุณผู้ชม
หน้าดอกกระเจียวไข่มดค่ะเอานี่
ไข่มดแดงเอาทั้งนี้ก็ตัวนี้เขียดหยังครับตัวนี้
เขียนตะมู
โอ้ตัวนี้เขียดตะโมเพิ่นว่าตรงหันเขียดจะหน้าตัวนี้เขียดตะโมนะครับคุณผู้ชม อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับตลาดกลางดงหนองหมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมถ้า ท่านใดผ่านมาทางอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับมา ช็อปมาซื้อมาหาของป่ากันที่นี่นะครับสดๆจากป่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจาก การรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ